โอเคครับสำหรับข้อนี้นะครับก็เป็นข้อสอบ PAT 1เช่นเคยนะครับ ก็ข้อนี้บอกว่ากำหนดให้ f(x) นะครับเท่ากับ cx กำลัง3บวก bx กำลัง2บวก cx บวก d เมื่อ b c แล้วก็ d เนี่ยเป็นจำนวนจริงนะครับ โดยที่อินทิเกรตของลบ2ถึง2 f(x) dx นะครับเท่ากับลบ64ส่วน3แล้วบอกว่าถ้า gx เป็นพหุนาม ซึ่ง g diff x เท่ากับ f(x) นะครับแล้วก็ g diff 1เท่ากับ g diff 0เท่ากับ g 0เท่ากับ0นะครับ เรามาดูกัน ที่จุดนี้นะครับ สองอันนี้นะครับมีความสัมพันธ์กันตรงไหน สองอันนี้มีความสัมพันธ์กันตรงที่ g diff x นะครับเท่ากับ f(x) และ g diff 1เท่ากับ g diff 0เท่ากับ g 0เท่ากับ0นะครับ จะเห็นได้ว่าถ้า พิจารณาจากอันนี้นะครับ เราเนี่ยจะได้ว่า f 1นะครับ ก็จะต้องเท่ากับ f 0เท่ากับ g 0เท่ากับ0นะครับ สามารถเขียนใหม่ได้ดังนี้นะครับ เพราะว่า g diff x นะครับเท่ากับ f(x) แสดงว่าถ้าเป็น g diff 1ก็ต้องเท่ากับ f 1 g diff 0ก็ต้องเท่ากับ f 0 g 0ก็คือ g 0แล้วก็เท่ากับ0นะครับ อันนี้คือที่เราสามารถเขียนได้ใหม่นะครับ แล้วโจทย์เนี่ยถามว่า แล้ว g diff diff x เท่ากับ g diff x บวก gx ตรงกับสมการในข้อใดต่อไปนี้นะครับ ตอนนี้นะครับสิ่งที่เรายังติดอยู่นะครับ ก็คือไอตัวของ b c d ซึ่งไอตรงความสัมพันธ์ของ g diff x เนี่ย เราจะสามารถหาได้จาก f(x) ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ f(x) สมบูรณ์ดังนั้นเราจะต้องมาหา f(x) ที่สมบูรณ์กันก่อนนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันที่เงื่อนไขแรกนะครับ เงื่อนไขแรกบอกว่า f 1เท่ากับ0นะครับ โอเค มาที่อันแรกนะครับ f 1เท่ากับ0 f 1นะครับ เท่ากับ0ดังนั้นนะครับ ถ้าพิจารณานะครับ f 1 f 1ก็คือ4คูณกับ1กำลัง3บวก b คูณกับ1กำลัง2บวก c คูณ1บวก d นะครับ มันก็จะได้เป็น f 1นะครับ ก็จะเท่ากับ 4บวก b บวก c บวก d นั่นเองครับ และ อันนี้เป็น0 f 1เนี่ยเท่ากับ0นะครับ ก็จะได้ว่า0เท่ากับ4บวก b บวก c บวก d ครับ โอเค ต่อมาเงื่อนไขที่2นะครับ เงื่อนไขที่2ก็คือ ตัวของ อันนี้ใช้ไปแล้วนะครับ เงื่อนไขที่2ก็คือตัวของ f 0เท่ากับ0นะครับ โอเค แล้วก็มาหานะครับ f 0เท่ากับ0 f 0นะครับ เท่ากับ0เราก็จะได้ว่า f 0เนี่ย เท่ากับ เท่ากับ 0 บวก 0 บวก 0 แล้วก็บวก d นะครับ ซึ่ง f 0เนี่ยก็คือ 0 ดังนั้นเราจะได้ค่า d เท่ากับ 0 นั่นเองครับ เราก็เอาเข้าไปแทนในนี้นะครับชึบ d มันก็หายนะครับ ตัดออกไป โอเค ต่อมานะครับ เงื่อนไขต่อมา เงื่อนไขที่ 3 นะครับ ก็คือเงื่อนไขตรงของตรงนี้นะครับ ที่เรายังไม่ได้ใช้ก็คืออินทิเกรตของ -2 ถึง 2 ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ตอนนี้เนี่ย จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยมี 1 สมการก็คือ 0 เท่ากับ 4 บวก b บวก c 1 สมการกับ 2 ตัวแปรเราจะแก้สมการไม่ออกนะครับ การที่เราจะมี2ตัวแปรแล้วเราจะแก้ออกได้ต้องมี 2 สมการ มี 3 ตัวแปรแล้วจะแก้ออกได้ต้องมี 3 ระบบสมการนะครับ โอเค ดังนั้นเนี่ยตัวอินทิเกรตเนี้ยก็สันนิษฐานว่าน่าจะเอามาช่วยอีกตัวแปรหนึ่งนะครับ ให้สามารถคิดได้ โอเค แล้วก็มากันเลยนะครับ อีกอันนึง ก็คืออินทิเกรตนะครับของ -2 ถึง 2 fx นะครับ fx ที่ได้มาก็คือ 4x กำลัง 3 บวก bx กำลัง 2 บวก cx บวก d นะครับ อันนี้จากโจทย์ แล้วก็ dx นะครับ จากโจทย์บอกว่าจะเท่ากับ -64 ส่วน 3 นะครับ โอเค ก็เราก็มาอินทิเกรตนะครับ มันก็จะได้ว่าเป็นx กำลัง 4 นะครับ บวก bx กำลัง 3 ส่วน 3 บวก cx กำลัง 2 ส่วน 2 นะครับ จาก -2 ถึง 2 นะครับ จะเท่ากับ -64 ส่วน 3 นั่นเองครับ โอเค เราก็จะแทนค่าเข้าไปนะครับ ต่อจากนี้ก็แทนค่าปกติเลย มันจะได้เป็น 16 บวกกับ 8b ส่วน 3 นะครับ แล้วก็ได้เป็นบวก 2c แล้วก็ลบกับ 16 นะครับ ลบกับ 8b ส่วน 3 นะครับ แล้วก็บวก 2c นั่นเอง จะเท่ากับ -64 ส่วน 3 นั่นเองครับ โอเค จากนั้นก็คิดเลขปกตินะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่า 2c นะครับ ตัดกับ -2c อันนี้ 16 นะครับ ตัดกับ -16 โอเค มันจะเหลือแค่ 16b ส่วน 3 เนาะ จะเท่ากับ -64 ส่วน 3 3 กับ 3 นะครับ จะเห็นได้ว่าสามารถตัดกันได้ มันก็จะได้ 16b นะครับ เท่ากับ -64 ดังนั้นเนี่ย b เดียวก็จะเท่ากับ -4 นั่นเองครับ ซึ่งพอเราได้ b เนี่ย เท่ากับ -4 แล้วปึ๊บ โอเค เราก็มาดูกันที่สมการข้างบนที่เราติดไว้ครับ b เนี่ยจะเท่ากับ -4 ดังนั้น ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถเขียนใหม่นะครับ ได้ว่า 0 เท่ากับ 4 บวกกับลบ4นะครับ ก็ตัดกันก็เหลือ 0 0 บวก c นะครับ ดังนั้นตรงนี้เราก็จะได้ c เท่ากับ 0 นั่นเองครับ โอเค fx ที่เรารู้แล้วเนี่ย มีทั้งค่า c ค่า b แล้วก็ค่า d แสดงว่าเราเนี่ยจะได้ fx อย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ โอเค จาก fx นะครับ ที่เท่ากับ 4x กำลัง3บวก bx กำลัง2บวก cx บวก d นะครับ ดังนั้นเนี่ย fx ที่สมบูรณ์ของเรานะครับ ก็จะได้เป็น 4x กำลัง3นะครับ แล้วก็ลบ 4x กำลัง2นะครับ แล้วก็บวก 0x บวก 0 ก็เป็น 0 นะครับ ดังนั้น fx ที่สมบูรณ์เนี่ย ก็คืออันนี้โอเค พอเรารู้ fx ที่สมบูรณ์แล้วนะครับ โจทย์เนี่ยถามว่า g diff diff x เท่ากับ g diff x บวก gx ตรงกับสมการในข้อใดนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ เรารู้ f แล้ว แต่ว่าเรายังไม่รู้ g แต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือเงื่อนไขนี้ครับ โอเค ดังนั้นจากอันนี้เนี่ย จาก g diff x เท่ากับ fx นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ g diff x นะครับ เท่ากับ 4x กำลัง3ลบ 4x กำลัง2นั่นเอง โอเค ดังนั้นนะครับ ถ้าจะเห็นได้ว่าโจทย์นะครับ ต้องการ g diff x gx แล้วก็ g diff x นะครับ ตอนนี้เรารู้ g diff x แล้ว เรายังไม่รู้ gx การที่เราจะรู้ gx ได้นะครับ ก็คือเราจะแทน เราจะ take integrate เข้าไปนะครับ ก็ integrate g diff x นะครับ dx เท่ากับ integrate ของตัวขวานะครับ integrate ทั้งสองข้าง โอเค เราก็จะได้ gx ออกมานะครับ เท่ากับ x กำลัง4ลบ 4x กำลัง3ส่วน3นะครับ บวกกับ โอเค ในที่นี้มีตัวแปร b c d แล้วจะขอเป็นตัวแปร e แล้วกันนะครับ โอเค พอเราได้ตัวแปรนี้ออกมาเนี่ย เรายังเหลือ เราแล้วตัวแปร e คืออะไร มันจะยังเหลืออีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่ได้ใช้ก็คือ g 0เท่ากับ0นั่นเอง โอเค พอเรารู้ว่าจาก g 0เท่ากับ0นะครับ จาก g 0เท่ากับ0นะครับ เราก็จะได้ว่า g ของ0เท่ากับ e นั่นเอง โอเค ซึ่ง g 0เป็น0นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ e เท่ากับ0นั่นเอง โอเค เราก็จะได้ว่า gx นะครับ เท่ากับ x กำลัง 4 ลบ 4 x กำลัง 3 ส่วน 3 นั่นเอง โอเค ตอนนี้เรารู้ gx แล้ว เรารู้ g diff x แล้วนะครับ แล้วก็โจทย์ต้องการอีกตัวหนึ่งก็คือ g diff diff x นั่นเอง g diff diff x นะครับ ก็โอเค ก็แค่ diff ไปอีกครั้งหนึงนะครับ ก็คือ g diff diff x เนี่ย เราก็จะได้เท่ากับ 12 x กำลัง 2 ลบ 8x นั่นเอง โอเค ดังนั้นเราก็จะสามารถหาได้แล้วนะครับ โจทย์ต้องการ g diff x เท่ากับ g diff x บวก gx ตรงกับสมการในข้อใดนะครับ แล้วก็แทนเข้าไปเลย g diff diff x ก็คือที่เราหาได้เมื่อกี้นะครับ 12x กำลัง 2 12x กำลัง 2 ลบ 8x เท่ากับ g diff x นะครับ ก็คือ 4x กำลัง 3 ลบ 4x กำลัง 2 นะครับ แล้วก็บวกกับ gx นะครับ gx ก็คือ x กำลัง 4 ลบ 4x กำลัง 3 ส่วน 3 นะครับ แล้วก็เราก็ถ้าดูจาก choice นะครับ ของตัวข้อสอบเนี่ย จะเห็นได้ว่าทุกข้างเนี่ย ไอ้ข้างขวาของสมการเนี่ยเป็นศูนย์หมดเลยใช่ไหมครับ ดังนั้น เราก็จะต้องจัดรูปสมการย้ายไปอยู่ฝั่งหนึ่ง แล้วก็ให้เหลืออีกฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าจากตัวนี้เนี่ยมันไม่มีตัวส่วน ดังนั้นเราก็ต้องคูณให้ตัวเหลือแต่ตัวเศษนะครับ ก็คือต้องคูณตัวส่วนให้เศษส่วนมันหายไปนะครับ จากอันนี้นะครับก็คือคูณ 3 เข้าไป โอเค ตรงนี้นะครับ เมื่อคูณ 3 เข้าไปปุ๊บ มันก็จะได้เป็น 36x กำลัง 2 ลบ 24x เท่ากับ 12x กำลัง 3 ลบ 12x กำลัง 2 นะครับ บวก 3x กำลัง 4 ลบ 4x กำลัง 3 นั่นเอง โอเค แล้วก็จัดรูปออกมาเสร็จปุ๊บปั๊บนะครับคำตอบมันจะได้ออกมาเป็น 3x กำลัง 4 บวก 8x กำลัง 3 ลบ 48x กำลัง 2 บวก 24x เท่ากับ 0 นั่นเอง อันนี้เป็นคำตอบ